สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะอีพ่อก็จะเป็นคนดังเหรอคะ
คนดัง 2020
ว้าตอนนี้ 2020 บ่
แอน
โอ้ปลีนี่จะเอามาทำอะไรเนี่ย
ซัดมาเฉยๆนี่นะ
จะหมกบ่
เออมาเผากินกับแกงหน่อไม้ เคยกินบ่
บ่
บ่เคยก็สิเฮ็ดให้กิน
นี่นะคะ ก็จะเป็นคนดัง ส่วนคุณแม่ก็จะไปนะคะ
หาหน่อไม้
ไม่ได้หา แต่ว่าจะไปทำหน่อไม้ที่เอามาเมื่อกี้นะคะ
ไม่ใช่คนดังลืมดังควายเด้อ คนดัง 2020
โอ้ไม่ใช่คนดังลืมหลังควาย
แต่ดอกไฟข่อยว่าเป็นคนดังหมด
ไฟบ่เห็นบ่บัดนี้อ้าว
ไฟหมด
นี่นะคะ เราได้แล้วนะคะ FC เดี๋ยวเราก็จะมานะคะทำการนี่ อ่ะนะคะ จะทำหน่อไม้ต้มแล้วนะคะนี่เป็นหน่อไม้นะคะเพชรน้ำผึ้งนะคะ เราก็ทำแบบนี้ อันนี้นอนไล่นะคะ ไม่รู้พ่อจะแกงหรือเปล่าเนาะ แกงอยู่บ่อีพ่อต้มเหมือนกันเลยไหม
แล้วแต่
เพราะว่ามันไม่ได้เยอะไง
ลงหมอนะนั่นเนี่ย
อันนี้เป็นหน่อไร่นะคะ ที่เอามาเมื่อเช้านี่แหละ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยนำไปล้าง อันนี้เป็นหน่อไร่นะคะนี่ เมื่อวานนี้มีคนถามอยู่ว่าอยากซื้อนะคะ อันนี้คือเราไปกรีดยางแล้วก็เอามานะคะ ในไลฟ์เมื่อเช้านะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้ เพชรน้ำผึ้งทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือเรียกว่าซ่อมนะคะ ถ้าบ้านเราเรียกว่าซ่อม แต่ถ้า FC ไม่รู้ทำไงเนาะ
แกะ
แกะใช่ไหม แต่เราก็ทำให้มันอ่อนลงนะคะ ซ่อมทีนี้ก็คือหมายถึงทำให้หน่อไม้อ่อนลงนะคะ แล้วก็เอาไปล้างทำให้สะอาด เอาใบเอาอะไรออก นี่นะคะ นี่เป็นหน่อไม้หวานทั้งหมดเลย นี่เราก็ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เอานี่ อันนี้เขาเรียกว่าบ้องนะคะนี่ แล้วก็ตัดอีกเข้าตัดเข้าไป นี่นะคะ แล้วก็จะได้เอาไปต้ม อันนี้นะคะนี่อยู่ในตะกร้า โอ้ยฝนก็กำลังมาด้วย นี่ปลูกไว้อย่างน้อยๆเราก็ได้กินนะคะ
ก็ถ้าเฉพาะกินเนี่ยสามโตก็พอแล้ว
ถ้าเยอะๆก็ขายอย่างเดียวใช่ไหม
ถ้ามันเยอะเหลือกินก็
เอาออกอีกก็ได้ค่ะ
ขาย
นี่นะคะแล้วก็หั่น
เหลือกินก็แจกตามหลักวิชาการบอก
จนเราพอใจนี่อันนี้คือ เอามาจากนาแล้วค่ะนะคะเราก็ไม่ต้องทำอันนี้คือ
เมื่อแจกก็ต้องขาย
ทำมาแล้วนะคะ
แต่ส่วนมากคนเขาก็จะ เอาไว้กินนะปลอดสารพิษ
ก็คงจะเรียบร้อยก็คงจะนำไปล้างนะคะรอให้ไฟของอีพ่อติดก่อน ติดหรือยังพี่ อุ้ย นี่ อันนี้เป็นที่คุณแม่ตัดมาแล้วนะคะแต่ก็จะทำอีกนิดนึงให้มันขาว อันนี้เป็นหน่อไร่นะคะนี่ FC หน่อไร่ขาวๆนี่แกง นี่อุ้ยอ่อนมากเลย ยอดอวบๆเลยนี่เขาเป็นหน่อไร่ที่แบบ หน่อนางดินนะคะ อันนี้พ่อบอกว่าเอาทำไมสับยอดมันขาดแล้วแต่เอา เพื่อได้กินเนื้อขาวๆนี่แหละ อุ้ยอ่อนจริงๆนี่นะคะ นี่แต่น้องงามๆ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปล้างกันต่อ ค่ะขั้นตอนนะ FC ก็ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาล้างหน่อไม้นะคะไปต้มกัน ใส่หม้อนะคะเนี่ย FC บึ้มนะคะเทลงแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวคุณแม่จะล้างเดี๋ยวจะให้อีพ่อมาส่งนะคะ FC มาส่งมาเดี๋ยวแม่จะล้างเอง
เสียงฟ้าร้องฟ้ารังมาแล้วบึมบึมบัมบัม
อุ้ย อีพ่อนอนไล่เจ้านะคะหมดหวังแล้วด้วยเพราะว่าไม่มีเพื่อนนะคะนี่
เออบ่แกก็ย่า
นี่นะคะอุ้ยขาวมาก
เดี๋ยวไปหาน้ำพริกกะปิมาซ้ำ
นี่นะ ไปหากะปิมา อันนี้เป็นหน่อไร่นะคะ ก็จะล้างเร็วค่ะเพราะว่ามันไม่มีความเปื้อนเลยนะคะหน่อไม้ อันนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเพชรน้ำผึ้งนะพ่อนี่
ลากช้าๆฮอด8 นาทีผมตากฝนพร้อม
ไม่เป็นไรค่ะ
ท่านบอกเขาล่างอยู่ในโคตรโต
ล้างนี่แหละค่ะ FC เพราะว่ามันนั่น เราจะได้เทน้ำทิ้งเลยง่ายๆนะคะ มันไม่
หนาวแท้เนาะ
สกปรกอันนี้เขาเรียกว่าครัวนะคะ FC
ครัวทั่วไทย
ครัวพันไร่นะคะ ครัวทั่วไทยครัวพันไร่
แล้วแต่จะทิ้ง
ไปได้ทุกที่อยากจะไปมุมไหนเราก็เลือกเลย
เที่ยวหน้าอาจารย์ย้ายไว้เหรอผู้ ทั่วทีบ
ไปนั่งกินเหรอ ไปยาย
กินที่ไหนก็ไว้ที่นั่นนะ
เอา
มัน
ไปนั่งกินทุกที่ใช่ไหม
เอามากว้างเด้
มันเยอะเลือกไม่ถูกใช่ไหม นี่ก็เหมือนกันเนาะ นะคะ FC นี่เราล้างนะคะนี่ ให้ดูเลยหน่องามมากอันนี้ หน่อไร่กำลังขึ้นนะคะเนี่ยแกงนี่สุดยอดเลยนะพ่อนี่
เดี๋ยวหวานจ้วยโดด
FC หน่อไม้ไร่นะคะพ่อขาว เดี๋ยวล้างก็คงจะต้มแล้วคนดังหรือว่ายังไงคนดัง
คนดังเรียบร้อยแล้ว
คนดังเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ตอนนี้เหลือแต่คนนี่แหละคนล้างนี่แหละ
เหลือแต่คนต้ม คนล้าง2020เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เติมน้ำนะคะแล้วก็ปิดฝาแค่นี้ก็เสร็จแล้ว โอ้ได้หลายขนาดเนาะแป๊บเดียวนะนี่ เรียบร้อยนะคะทุกคน นี่ก็ครัวพันไร่ก็คว่ำเลยบึ๊บนี่นะคะ อันนี้คือหน่อไม้ที่เราได้นะคะ เรียบร้อยอันนี้หวานนะคะดำๆ
ครึ่งหม้อ
ไม่ต้องห่วงเอาปิดไว้ก่อนเพราะ
ฝนก็มาแล้ว นกยูงเราไม่ดำแผนอันนี้หงส์ เขียวนะครับนี่หงส์เขียวไม่ใช่หงส์แดงลิเวอร์พูลเด้อหงส์เขียว
เราไป
หัวใจ นี่ไม่สนใจนี่กล้วยนี่ อันนี้ไป
โอ้ยงามมากเลยเนาะพ่อ
มันไปซื้อมาเขาว่ากล้วยหอมทองหอมทองหอมทอง เวลาออกลูกมาเป็นหอมส้มหอมส้วม <laughs> เป็นหอมส้มนะครับ ได้กินสองเครือแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าแม่นอย่างนอทองอุไร
ส้ม
แคะบางคนเขาเรียกทองอุไรแคะเพราะว่ามันเตี้ย แต่บางคนก็เรียกทองอุไรสีส้มครับหาน้อยนะครับนี่ ทำพันธุ์ยากนะครับรุ่นนี้นะครับ
ใช่
นี่ จะเป็นดอกสีส้ม
แต่มันดอกไม่ค่อยเยอะเนาะช่วงนี้เนาะช่วงหนาวแบบเยอะ
หน้าฝน
อันนี้พ่อตัดไปบ่
ชมบรรยากาศ
พ่อตัดไปเนาะอันนี้เนาะนี่
เขาก็ตัดตอนย้ายบ้าน
อุ้ยงามนะคะ FC นี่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 ขี้เหล็ก นี่ยอดขี้เหล็ก หนังแค่หมดหรือยังพี่ นี่นะคะพ่อนิ่มก็ FC เป็นคนดังเป็นคนต้มหน่อไม้เปิดฝาดูสิ ปะโต
เอาเกลือมาใส่นะจักหน่อย
เอาเกลือมาใส่นะคะเพราะมันจะได้ไม่ต้องจางมากเนาะ
อีก20 นาทีรอกิน เรียบร้อย
<laughs> นี่นะคะอาหารเช้าของเราบอก ก็จะกินต้มหน่อไม้นะคะ กับน้ำพริกกะปินะคะก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะในเช้านี้ใช่ไหมพ่อ
อีกแล้ว
นี่นะคะมืดมืดมาก็ตกจนได้นะคะไม่เหลือแน่นอนนะคะ
ทั้งวันแล้ววัน
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ FC ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ